สวัสดีค่ะ พบกับข่าวเจริญนิวส์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดสัมมนาหัวข้อเกษตรเพื่อพลังงาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดเวทีแจงสถานการณ์ การผลิตและการใช้พลังงานทดแทนของประเทศ เพื่อเชื่อมความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกำหนดมาตรการการควบคุม สร้างความสมดุลระหว่างพืชอาหาร และพืชพลังงานให้ชัดเจน ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ณ บางกอกคอนเวนชั่นฮอลล์เซ็นเตอร์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ในสถานการณ์ปัจจุบันมีความผันผวนด้านเศรษฐกิจ และราคาน้ำมันในตลาดโลกค่อนข้างมาก ทำให้การพัฒนาพลังงานทดแทนมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงมีการกำหนดนโยบายการผลิตพลังงานทดแทนของประเทศ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีบทบาทในการทำนโยบายการบริหารจัดการพืชอาหารและพลังงานให้มีความสมดุล กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดศูนย์ทดสอบ e-testing ด้านภาษา เพื่อพัฒนาแรงงานไทยก้าวไกลสู่สากล เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้จัดพิธีเปิดศูนย์ทดสอบ e-testing ด้านภาษา ณ ศูนย์ฝึกอบรมธุรกิจอาหารและสปา กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมีนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำเอสชั้นสามอาคารวิไลการแรงงานค่ะ
สำหรับการเปิดศูนย์การทดสอบดังกล่าว เพื่อต้องการพัฒนาศักยภาพแรงงานที่จะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ และยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับแรงงานเสรีประเทศ ระหว่างสมาชิกด้วยกัน ซึ่งทักษะฝีมือแรงงานไทยเป็นที่ยอมรับอย่างมากทั้งในและต่างประเทศ แรงงานไทยจึงถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าทั้งในภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจต่างๆแต่ยังมีความด้อยทางด้านภาษาหากเปรียบเทียบกับประเทศในภูมิภาค จึงก่อให้เกิดการจัดตั้งศูนย์ทดสอบภาษานี้ขึ้นเพื่อพัฒนาให้เป็นที่ยอมรับต่อไป โซนี่เผยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด Sony Digital สี่ เค บริษัท เอส เอฟ Cinema โดยนายสุวิทย์ทองร่มโพ กรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์โทโซเทสุยะ กรรมการผู้จัดการ กลุ่ม Professional Solution Sony Electric Asia Pacific จัดแถลงข่าวการจับมือร่วมกันของโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ และ Sony โดยเผยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด Sony Digital สี่ เค ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ณ โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema โรงที่ แปด ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งนวัตกรรม สี่ เค ถือเป็นระบบที่สร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เป็นระบบที่สร้างอรรถรสในการชมภาพยนตร์ และสามารถตอบโจทย์ของลูกค้าได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีแนวคิดที่จะถ่ายทอดสดรายการต่างๆ ทั้งภาพและเสียงผ่านระบบที่มีคุณภาพ ด้านมิสเตอร์โทโซเทสุยะเผยว่าเป็นความสำเร็จของเทคโนโลยีในโรงภาพยนตร์ เพราะ สี่ เค เป็นความละเอียดที่ได้รับมาตรฐานสูงสุดในปัจจุบันนี้
The majesty of its art and architecture, and the unforgettable sights, sounds, and power of its awe-inspiring festivals. Discover the rich cultural history of mystic India.
ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน นายปลอดประสบสุรัสวดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมด้วยนายวิเชียรพุทธิวินยู ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายวันชัยเจริญนนทสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่ นายฉลองเรี่ยวแรง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้า และนายคมเดชพลอยแดง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่ ลงตรวจเยี่ยมประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม และมอบถุงยังชีพให้กับประชาชน ณ วัดบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี โดยมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่หมู่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ เดินทางมารับถุงยังชีพประมาณกว่า สามร้อย ครัวเรือน
กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ จัดโครงการกองทัพบกเพื่อประชาชนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์และประชาชนในพื้นที่ดินแดง บางซื่อ ลาดพร้าว จตุจักร และหลักสี่ ได้ร่วมกันนำถุงยังชีพ สิ่งของเครื่องใช้อาหารเครื่องดื่มต่างๆ ไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน
ครับเราไม่ทอดทิ้งกันยามเมื่อ ประสบภัยแล้วเราต้องดูแลกันนะครับเพื่อทอนต่อกัน นะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับเอาไปให้พ่อแม่
ครับผมกำนันกระแสบัวบานกำนันตำบลบางหลวงโดดอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยแบบนี้ทุกปี นะครับกับการช่วยเหลือชาวบ้านตอนนี้ก็ ยาขั้นต้นก็คือข้าวสารอาหารแห้งถุงยางชีพต่างๆรวมทั้งดูแลพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมพื้นนะครับยกพื้นขึ้นให้ นะครับแล้วก็มีหน่วยงานของอำเภอหน่วยงานของจังหวัดหน่วยงานของเทศบาลนะครับรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับลูกบ้านแต่ละคนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ที่สาหัสนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือจุนเจือกันครับ
ในการเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจากเขตดินแดงและได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากกองทัพภาคที่หนึ่งรสิบเอ็ดพันหนึ่งรอ นำโดยพันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
แล้วก็คุณลุงที่ตาบอดด้วยท่านไม่ยอมทอดทิ้งบ้าน ท่านอยู่เพราะความรักบ้านของท่าน
ในพื้นที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือเป็นพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมค่อนข้างมากประชาชนไม่สามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและต้องพึ่งพาเรือเป็นพาหนะในการสัญจรระดับน้ำสูงเกือบสามเมตรสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมาก
ลำบากช่วงน้ำท่วมอะเนาะ น้ำท่วมลำบากทุกหลังคาเรือนแหละเราก็ว่าห้องน้องห้องน้ำเราต้องนู่นพายไปโรงเรียน ไปห้องน้ำ อ่าเขาก็มีมั่งนะ แต่ก็ไม่มากแต่ก็เราก็ยังดีนะก็มีน้ำใจนะ มีน้ำใจทุกปี ไม่แล้วเราต้องการแต่ห้องน้ำอย่างเดียวเนี่ยไอ้เรื่องการกินการอะไรเนี่ยเขาก็มาช่วยเหลือตลอดใช่นะ เขาก็ดีอ่ะไม่ทิ้งกัน ขอบคุณมากเลยที่ไม่ลืมขอบคุณทุกๆคนเลย
ปิดท้ายด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการเคหะชุมชนดินแดงสอง ได้จัดกิจกรรมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา จึงขอเชิญชวนผู้ที่ประสงค์จะเข้ารับการอุปสมบทหมู่ หรือร่วมเป็นเจ้าภาพอุปสมบท ติดต่อได้ที่ที่ทำการคณะกรรมการเคหะชุมชนดินแดงสอง ใต้แฟลต ห้าสิบเอ็ด ดินแดง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันและเวลาราชการ
เจริญเคเบิลทีวีร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และสมาคมผู้ค้าเครื่องปรับอากาศไทย จัดโครงการล้างแอร์ช่วยชาติ มาตรฐานการล้างแอร์ราคาประหยัด เพื่อมอบเป็นสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกเจริญเคเบิลทีวี โดยชำระค่าบริการล้างแอร์จากปกติ แปดร้อย บาท ลดเหลือเพียง สี่ร้อย บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม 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 เก้า เก้า เพียง ห้าร้อย สายท่านแรกเท่านั้น
ขอเชิญประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขตประเวศ อุดมสุข และบางนา ตลอดจนพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรมงานถือศีลกินผักรักสุขภาพ ณ ตลาดนัมเบอร์วันรามสอง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า ตุลาคม ทางตลาดนัมเบอร์วันรามสอง ได้เห็นถึงความสำคัญในช่วงเทศกาลกินเจ ซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลแห่งการทำบุญ ละเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ จึงได้นำอาหารอร่อยกว่า สามสิบ บูธหลากหลายประเภทโดยไม่ใช้วัตถุดิบหรือส่วนผสมเครื่องปรุงที่มีเนื้อสัตว์ แต่มีรสชาติและวัตถุดิบที่ใช้แทนเนื้อสัตว์ และยังคงความสดอร่อยเหมือนเดิม นอกจากนั้นยังได้สุขภาพดีๆกลับไปเป็นของขวัญให้กับร่างกายด้วย สำหรับผู้ที่สนใจในผักสดปลอดสารพิษ หรือไฮโดรออร์แกนิก จากโครงการหลวง จะมีการตั้งบูธจำหน่ายในวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคมนี้ด้วย กิจกรรมดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ ที่ตลาดนัมเบอร์วันรามสอง บางนาตราด สามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตลาดนัมเบอร์วันรามสอง ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก พิมพ์ตลาดนัมเบอร์วัน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์
สำหรับท่านใดที่ต้องการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม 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 เก้า เก้า พบกับเจริญนิวส์ได้ใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐกาแสนประสิทธิ์และทีมข่าวเจริญนิวส์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ